ตัวละครไหน
น่าแยกยากนะ
ตอนยิงอ่ะคือตอนยิงดูชื่อด้วยเราว่าเรายิงใครไป <laughs> เพื่อเป็นเพื่อนของตัวเอง
พอตายปุ๊บอ้าวสวัสดี
อ้าวใครหวา
โอ้
จะอี
ไป
ทุกคนพร้อม
ผมพร้อมแล้วแต่ตีอ่ะ
yes
ตีกำลัง
โอ้โหจีเคเลยไปออย
นะ เรียบ
ตีพร้อมแล้ว
ฮะ
อ้าว
ทุกคน
ยังมีเพื่อนใครยังไม่ได้โหลดแมปครับ
ไอ้กูว่ากูมีแล้วนะตีเปล่า
แป๊บ
ฟ้าหรือเปล่า
ตี
มึงเพิ่งโหลดมาไม่ใช่เหรอ
ผมยังไม่ดาวน์โหลด
น่าจะฟ้าละ
เพิ่งโหลดมาโอ้โห
ไปเลย คนเขาพร้อมหมดแล้วเนี่ยจากโดดร่มมาเล่นแบบนี้มั่งเออเปลี่ยนลมบ้าง
บันเทิง
บันเทิงกูว่าบันเทิง
ใช่ไหม จริงเพื่อนตัวเองบันเทิงจัด
ยิงเพื่อตัวเองไม่ควรบันเทิง <laughs> เรามาว่า
ยิงกันเองควาย
อยากทำอย่างนี้มานานแล้ว
เก็บกดมานานแล้ว
เก็บกดมานานรู้เลยว่าส้มกับตีนี่เก็บกดมานานส่วนมึงกับกูอะฟ้า
ฮะ
มึงกับกูอะ
ทำไมอะไร
ก็มันนั่นแหละพาผมมาเล่นแบบนี้น่ะ
วะ กูผิดอะไรอ่ะ กูผิดอะไรให้คุณโกรธเนี่ย
ไม่ต้องมาเปลี่ยนอะไรมึงทำกับกูไว้เยอะเกมอื่นอะ
เสียใจด้วยนะ
อ๋อกูรู้แล้วอะไร
ถึงแม้จะเป็นเกมอื่นแต่กูก็นับรวมเว้ย
กูรู้แล้วเรื่องอะไร
ระวัง ระวังมันไปดักหน้าจุดเกิดนะ
ไอ้เหี้ยภาพการแกล้งกูผุดขึ้นมาในหัวเลยไอ้เหี้ย
<laughs> ทุกอย่างที่มึงทำไว้มันจะกำตามสนองในวันนี้ <laughs> โอเคทุกคนพร้อมแล้วเพื่อน ไปเลย
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
เอาละเรามาฆ่ากันเอง
เอาละดูซิใครอยู่ฝั่งไหนกู อ้าวตีอยู่กูเรียบร้อย
<laughs> คุณฟ้าเราอยู่ด้วยกันเหรอเนี่ย
พี่ส้มกูกับฟ้าเอาแล้วว่ะตีอยู่กับกูเว้ยเสียใจด้วย
เดี๋ยว SN 191คนไทยชัวร์
เออว่ะ
NS 191เนี่ยเบอร์68เนี่ยไอ้เหี้ยคนไทยชัวร์
เอาละ มึงมาเลยจะว่าไงก็ว่ามา
ไอ้ชิบหาย
กูเล็งรอเลยใครวะนะ
มีใครอยู่ใกล้กูไหม มีว่ะ
มี
เออ เหี้ย
ใครวะ เอ้ยลูกมดแม่งเอ้ย
ใครไม่รู้ฆ่าก่อนค่อยคุย
ขึ้นลำ เอ้ย
คุณฟิล์ม
อือหือเดี๋ยวดิ ไอ้ฟ้า เอ้ยไม่ใช่ฟ้านั่นส้ม
อะไรไม่ใช่ผม ใจเย็น
จะหาว่าฟ้าตลอดเลยกู
ไม่ใช่เรา
โอ้ด่านนี้ไม่ค่อยถนัดกับปืนพกเลย
พี่ฆ่ากู
โอ้โหเชี่ยเอ้ย
คุณฟิวสวัสดีครับ
ไม่ถนัดปืนพกเลยอ่ะก่อนกูว่ากูนี้แต่งดีสุดละ
พี่ฆ่ากูเหรอ
เออ
แป๊บนะเฮ้ยเดี๋ยวดิใครยิงกูวะ
พี่กล้าฆ่าผมเหรอ เอื้อกูเจ็บ
ใครยิงกูใครยิงกู เอ้ยโอ้โห
อืมเอื้อ
ในเมื่อมันไม่เกรงใจขนาดนี้กูใช้ปืนกลก็ได้เอาดิกูสาดต่อให้แล้วนะ
เออ อ่ะไอ้ตีเชี่ย
ไอ้เหี้ยด่านนี้กูไม่ถนัดเลยวะเอ้ยแลมโบ้แลมโบ้แลมโบ้
อืม
ไดฮาร์ดไดฮาร์ดไอ้เหี้ยไม่ให้โอกาสกูทำแต้มเลยอ่ะไอ้เหี้ย
อื ม
แลมโบ้
เอื้อกูโดนข้างหลังยิงไอ้แลมโบ้สองตัว
แลมโบ้มาเลย ไดฮาร์ด
บนฟ้าฆ่าผมเหรอ
อีบีไกไอ้ motherfucker ดิ
เอ้ยพี่ฆ่าผมแล้ว
มา กูได้แล้วกูกลับมาแล้ว เฮ้ยแลมโบ้ไม่ต้องมาแลมโบ้เอือ
เออไอ้เหี้ย
เอื้อกูโดนข้างหลังค่ะ
ตายพอกันเลย
ไอ้เหี้ยฟิวโอ้โห
ไม่โดนเลย เออข้างหลัง
ดับเบิลโอ้โหตี
เฮ้ยใคร ยิงไปก่อน ยิงก่อนค่อยถาม
เอื้อใครยิงหลังกู พี่ฆ่าผมอีกแล้
เขาขอโทษ
อ้าวใครวะน่ะไม่รู้เหมือนกัน
ว
สลับแม็กให้ไวเอ้ยลัมโบ้เอื้อโอ้โหโดนประชังชิด
สวัสดีครับ
เฮ้ยใครวะ
คุณพี่
ใครมาอยู่นั่นนะกูแลมโบ้มาเลย มาเลย
โอ้ยกูโดนระเบิดตาย
<laughs> You was nightmare <laughs> เฮ้ยไอ้ตีเปล่าวะอือดีไปก่อนค่อยถาม
ไอ้คุณสไนแมน
อือ
โอ้ย คุณพี่
เอ้ยไอ้ไดฮาร์ดเหรอครับเอื้อ
เอาไงล่ะแลมโบ้เอาไงล่ะ
ไอ้ตีเป็นแลม
เอา
แลมโบ้
โบ้แตนแล้ว
ไงล่ะเอาไงล่ะเอาไงล่ะโอ้ยพี่
ตายอ่ะไอ้สัตว์
แลมโบ้แลมโบ้เอื้อ
กูเอาคืนกูเอาคืน ไอ้สัตว์เกิดมาไม่ให้กูเกิดอะไรอยู่
เอาเลยดิ
โอ้
ยิงอัดหลังแม่ง
ยคุณพี่
พี่ต้นโดนยิงอัดหลังบ่อยมาก
คุณพี
ไอ้เหี้ยฟ้าไอ้สัตว์
่
ฟ้าไม่รอบ้างเลยโอ้ย
ไอ้เหี้ยรอวังเลย เดี๋ยวข้าวหลามมาฝากก็ฝากกันดีๆก็ได้เอื้อไงวะ
ใครวะใครวะยิงไปก่อนเอามาเลยไดฮาร์ดต่อ มาเลย อีบีไกไอ้ motherfucker
โอ้ยใครฆ่ากูคุณฟ้า
ถ้าไดฮาร์ปตาย
อ่ะ
คุณพี
เอื้อ่
ฆ่ากูรอบนั้นกูยังไม่ได้เอาคืนเอื้อ
ไอ้เอื้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวคือ
กูตาย คุณฟ้
อะไรวะพี่
เอ้ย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 ดับเบิลดับเบิล
า
ไม่ใช่นั่นไดฮาร์ดหรือเปล่าวะกูมองไม่ออก
เอา เอื้อ
ตีกูเดินจี
ถามไทยอยู่เลย
ยิงอัด ยิงอัด
สวัสดีครับพี่
โอ้ยใครยิงกูพี่
ยิงอัดฟ้า
สวัสดีไดฮาร์ป
อ๋อลูกหมดแล้วเรียบร้อย ยี่สะใจใช่ไหม หมดแล้วเหรอ
เอ อกูฆ่าตาย
โอ้อันดับสอง
ทำกูซี่สี่เลย
ตีอันดับหนึ่งเลย
อะไรเยอะ
ที่สี่เลยอ่ะพี่ฆ่าผมอ่ะ
โอ้โหแม่งเก็บกูได้ไม่เอาต่อเลยอะ
เดี๋ยวมีคนเดินมา
เมื่อกี้
เฮียตีอันดับหนึ่งเลย
แต่ว่าจะไม่แบตหมด
พี่ฆ่าผมมาผมตกไปอยู่ที่สี่เลยอะ
<laughs> ฟ้าที่3กูฆ่า19ฟ้าอีตีไม่ฆ่า30เลยมึง
ก็ขอโทษ ก็มันจำเป็นนะ
รู้ว่ามันจำเป็นแหม เข้าไปภาษาว่าใช้คาตานะเนี่ยนะ
กูโดนสอยหลังตั้งหลายรอบอ่ะ
ก็ผมไม่รู้มันมีคนใส่ชุดเหมือนพี่กูแยกไม่ออก
โอ้
แยกไม่ออกแต่ก็ด่ากันไม่ได้เพราะไม่ใครก็ไม่รู้
แยกไม่ออกกันเลยพี่เจ็บที่หายเลย
เออไอ้เหี้ยใครว่างใครว่างไม่รู้กูก็ยิงแม่งมั่ว
เออ
เออแต่ไอ้เหี้ยฟิล์มอะกูจำได้ดี
จำได้ขึ้นใจ
แต่
สอยหลังเก่งกันเหลือเกิน
เพราะกูจะ skin เหมือนกับไม่เหมือนกับชาวบ้านเขา
ที่ไหนได้เงี้ยไปโอ้โหแม่ง เลือดนี่แดงทุกตัวเลย
ทุกคนแดงหมดไม่เว้นนั้น
แดงทุกคน
ยิงกันมั่วแน่ๆกูว่า
ตอนแรกนี่เอาตั้งตัวแทบไม่ทันไอ้สัส
เออ
เกิดมาเราก็นึกว่าเออทีมไอ้เหี้ยที่ไหนได้ไปอยู่คนเดียว
มีทีมที่ไหนได้ยิงกันเอง
ไอ้สัส
โอ้โหด่านนี้กูชอบ
ผมอยู่ฝั่ง
น่าตายใจ
โอ้โห ไหน
ด่านนี้กูชอบจำได้ว่าด่านนี้กูเคยใช้ปืนพกยิงได้
อ๋อ
อยู่ฝั่งกูอีกอะไอ้เวียน
เห็นใครวะน่ะ โอเคเราผู้เล่นพร้อมมา เจอใครยิงให้หมดไม่เว้นหน้า
ทำบั๊กขึ้นไปข้างบน
เจอแต่คนแรกเนี่ย คุณฟ้า สวัสดี
มาละ หวัดดี หวัดดีวัยรุ่น
เอ
ทำอะไรอยู่เหรอ
อกูโดนค่ะ
ข้างหน้า แตกไปหนึ่งสลับแม็ก ข้างหน้าหนึ่ง จองดิกมาแล้ว <laughs> สลับแม็ก ข้างบนหนึ่งด้านหนึ่ง มากูพร้อมละ <laughs> ไดฮาร์ดกูมาก่อนเลย <laughs> มาเลยอ้าวอ้าว
คุณฟิ ล์ม
จะไม่ทันได้ใช้เลย
ไม่ต้องเล่นคุณฟิล์ม
ไอ้เหี้ยยังไม่ทันได้ใช้เลยกูสงสารวาสนาน
ผมรอสอยหลังอยู่
รอสอยหลัง รอสอยหลังเอื้อ
คุณปี พี่
ตีไม่เอาอ่ะ
กาผม
เฮ้ยเชี่ยปืนกลแม่งลิงช้าว่ะเปลี่ยนดีกว่าเฮ้ยใครวิ่งไปวะ ยิงอัดต้นแม่งเลย เอื้อเอาไม่เห็นกูอ่ะ เจอปืนกลยิง ปืนพกเลยดีแล้วเอ้ยเอ้ย
คุณฟ้า
จงสยบให้กับ Desert Eagle ซะ มาแลมโบ้ Hell yeah อย่ามายิงกูเพิ่งเริ่มเล่น
ไปอีก
เอออย่าเอือ ยังไม่ทันได้เล่นเลย
คุณฟ้า เออ
เฮ้ย
เออใครยิงกูวะ
เอาเฮ้ยใครมีใช้ skin ลัมโบ้วะน่ะไอตีแน่ๆเลย
ตีอีกแล้วเหรอ
ผมขอโทษผมไม่รู้
ตีมึงตั้งใจ
เฮ้ยข้างๆกู พยายามเล็งหัวเล็งหัวไม่ได้
อืมใครวะฆ่าใครตายเอาฟิล์ม
กูเอง
คุณหมด
เฮ้ยเรฮัท เกือบแล้ว
เออใครฆ่ากู
เอ้ย
พี่มีคนเล่นสไนอ่ะ
เอ้ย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 อย่าใช้พลังอย่าใช้พลังโอ้โหยิงเป้าหมดเลย อีเสยก็ยังดีดไอ้เหี้ย
กดจี ใครวะ
มาไดฮาร์ดเลย
เออใครฆ่ากู
กูจะใช้ทุกครั้งเวลากูวัก
เออ
มา
คุณตีแล้วเหรอ
ขอโทษ
เอ้ยกูทำไมกูข้ามเนี่ยกูต้องตายวะ ยังใช้ไม่หนำใจเลยไอ้เหี้ย
เอ้ยใครยิงกูวะ
เอ้ยข้างๆกูใครวะ ไม่โดนเลยกระโดดเก่ง กระโดดเก่งจังวะเอื้อ
อืม
ตีแม่งไอ้สัตว์แม่ง นี่แหละครับทุกคนที่ผมเกลียด
อื
ไปไหนวะเฮ้ยใครวิ่งใครวิ่งไปใครวิ่งไป
มพี่อยู่ไหน เออใครยิงกูพี่อีกแล้วเหรอ
ตีไอตีมันส้มระยะ
ตี
อะไร
ไกลเว้ยไอตีมันส้ม
อะไร
มึงกูจะขึ้นไปฆ่ามึงถึงที่
มันก่อน
อยู่ข้างบนใช่ไหม
โอ้ ยฟ้า เวทเอ้ยที่ใช้คอนเทนต์ปืนพกจะทำได้อย่างไร
อืม
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เออมึงฆ่ากูหลายรอบแล้วมึงฆ่ากูหลายรอบแล้ว
เวนหัวชิบหาย ไอ้ที่ส้มแบบเดือดแล้วตอนนี้
อืมโดนพี่โดนมึงโดนมึง
เอ้ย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  เอ้ยฟ้ากูเล่นลัมโบ้เออ
อืม
เฮ้ยเจ็บคอหลายเวลาวักเนี่ยใครใครใคร
จะวากทำไมล่ะ
มาสัใจเวลาวัก
อื ม
โอ้โห sniper เนี่ยเป็นงี้ตลอดเลยกูฆ่าคนหนึ่งปุ๊บแล้วกูต้องตาย
อืม อื
เห็น
มใครฆ่ากูพี่ใครฆ่ากูเออใครฆ่าผม
ใครวะ นี่ไง <laughs>
อิว
มาใครกระโดดดึงวะ สนับไหมครับ มาเลยไอ้ตี
เออ
เออ
<laughs> กูโดดลง เอ้ยไอ้เชี่ยข้างหลังเอือหันไม่ทัน
พี่ ฆ่าผม
ยิงกันมั่วมากเลยเฮีย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอ
ไดฮาจงมา
อต
ถอยหลังีไม่ทันแม่งติดคอนเทนเนอร์
ฆ่าผมหลายรอบแล้ว
ถอยหลังไม่ทันแม่งติดคอนเทนเนอร์
หวัดดี
ใครเออ
ปีส้ม ใครก็ไม่รู้
สวัสดีครับใจฮาร์ดเออ
ฟิ ล์ม ใครอยู่ข้างหน้าเขาอะ
เอื้อ เชี่ยแล้วตอนเราเล่นตัวละครไม่มีเพลงยุค 80ด้วยว่ะเชี่ยใจได้เลย
ใครอยู่ข้างหน้า ใครอยู่ข้างหน้า เอ้ยใครยิงหลังกู
เอ้ยเอ้ยเลโบเอื้อกูไม่ทันได้ยิงเลย กำลังง้างยิงเลยแหม
ฆ่าผมกันดีนะ
อันดับ 3ไอ้เหี้ยกูต่ำเลย
เสียดับหนึ่งว่ะ เย
เอ้ย
้
เฮ้ยพี่ส้มนำว่ะได้ยังไงวะ
กูยอมให้มันยิงไง
อ่อนเหรอ
เย้
กู
โอ
แม่งยิงหลัง
อ่อนให้
้
รัวๆเลยเห็นไหมเนี่ย
ย ผมโดนยิงรัวๆเลยอ่ะสีมันยิงผมรัวๆเลยอ่ะ
แล้วมันขึ้นหนึ่งได้ไงวะ
ยิงอะไรผมอุตส่าห์เจอพี่ตั้งหลายครั้งแต่ผมเดินหนีนะ
โหกูต้อยสุดเลย
ผมอุตส่าห์เดินหนีให้
แทงเขียว
กูก็อุตส่าห์ใช้อีเกิลสมันเลย ปลดล็อกปืนใหม่
เจอ ผมเดินเดินอยู่ผมเจอพี่วิ่งนำหน้าผมนี่ถอยหลังเลยอะ ก็หาว่าผมยิงพี่อีก
เออ
พี่ชอบต่อยหลังอ่ะโดนต่อย
ได้ skin ว่ะขอบคุณครับ skin ฟรี
ปลดล็อก ปลดล็อก เฮ้ย เอ้า เฮ้ย
อะไรตี
อะไร
ที่กูได้ปืนกูได้ skin ม่วงเฉยเลย
skin ม่วงอะเหรอ
เออเป็น skin ปืนAK117 เป็น skin เหมือนเป็นลายเหมือนคลื่นทีวีอ่ะสัญญาณทีวีขาดหายอ่ะ
อ๋อ
ปลดล็อกของเพียบเลย
โอเคกูว่ากูไม่ต้องแต่งแล้วล่ะมีแค่นี้แหละ
กำลังเข้าเกียร์ ไอ้เหี้ยมันใช้ skill ลัมโบ้กันทุกเกือบทุกคนใช่ไหมเครื่อง
ไม่โคตรอลหม่าน
มันไม่ได้หรอกมันต้องใช้จริงๆ
ไอ้เหี้ย
ยิงกันมั่วมากอี
โคตรมั่ว
ไม่รู้ว่าใครเป็นใครอะ
โคตรมั่วแล้ว ฆ่าเสร็จแล้วค่อยดูเอ๊ะใครวะ
คาเสร็จปุ๊บดูชื่อที่ใครวะ ยิงก่อนค่อยถาม
บอกให้ได้
นี่ก็ถามทีหลัง
ครับเนี่ย
ไปลุย
ลุยลุย ไหนดูซิ โอ้โหเจอเลเวลโอเคแมปเล็กด้วยโอ้โหมันละงานนี้ยิงกันมั่วแน่ๆ
เหมือนเดิม
เตรียมตัวเลยจ้า
เดี๋ยวนี้พูดภาษาอีสานเก่ง ตอนแรก
อีเซอร์ดิเกิลกูยกล้อดิ
วางมีดรอเลยค่ะ
น่าจะได้
ๆก็ไม่เล็กนะ
ผมก็ไม่เล็กนะครับเอ้ยใครอยู่ด้านหน้ากูวะ <laughs> กูเตรียมเลงแล้ว
ขึ้นชื่อว่าล่ะขึ้นชื่อก็ใช่เลย
ไม่ใช่ชื่อใครไม่ใช่ชื่อเพื่อนเรา เตรียมเลงละไปไหนครับพี่
โอ้ยกูเดินออกมายังไม่ถึง99เลย
เอื้อใครวะ ไอ้ฟ้าดีวะเนี่ย เฮ้ยเอ้ย
โอ้
เอ้ยเอ้ยใครวะใครเล่นมีด
ย คุณฟ้า
ไอ้ตีแน่ๆไอ้ตีเล่นมีด อย่าเล่นมีดแลมโบ้ไอ้สัตว์
เอาสวัสดีครับ
โอ้ยคุณฟ้าเยี่ยว
มีดแลมโบ้ของกูไอ้เวน
ไอ้เหี้ย
แปลงร่างต่อหน้าแม่งเลย
ด้ามปืนทิ่มตา
มาเลยฟันไล่มาแล้ว
ไหนบอกจะไม่ว้างไงติดทีม คุณฟิล์มไหนบอกก็จะไม่ว้างไง
ไอ้ฟ้า มึงต้องชดใช้
โอ้ยใครฆ่าผมตีเจ้า
เอื้อ ไอ้ตีใครวะเนี่ยไม่ใช่ตี เอ้ยใครวะอียังไม่ทันสังเกตไอ้ตีหรือเปล่าวะไอ้ตีจริงๆด้วย
นี่แน่
เออ
เออเออใครฆ่าผม
อ๋อยิงแรกเลยพี่ส้ม
ผมฆ่าคุณฟิล์มแล้วคุณฟิล์มก็ฆ่าผม
ยิงแรกกันเลย
โอ้ยงง
ไปไหนครับพี่เอ้ยตีเอือ เฮ้ยปาดเหงื่อเลยกู
ครับจ่า
เกียบปืนตีแม่งดีสัตว์
ใคร อยู่ตรงนี้
ไดฮาร์ดมา
เอื้อใครฆ่าผม
มาเลย
โอ้ยแม่เจ้า
หวัดดีอือหือ
โอ้ยยังไม่ทันออกมาเล
แตกไปหนึ่งแตกไปสองแตกไปสาม
ย
มาเลย motherfucker Die Hard หวัดดี Die Hard
โอ้ยคุณฟิล์มคุณฟ้าฆ่าผมอีกแล้ว
เหี้ยไม่ทันได้ใช้สินะคุณเธอเอ้ยใครอยู่ข้างหลังกูอีตีนี่
สีฟ้า
เอื้อ
อย่าเมปากส
ไอ้ตุยหลัง
ิ
ยิงกูไว้เยอะกูแค้น ไปไหน
ฮะ
เอ้ย
พี่ทำไมผมค้างอ่ะ
damage เยอะไปเปล่า
สงสัยว่ะ
เอื้อ
น่าจะค้างเลย
ไอ้ฟ้าเอาคืนเลย เหลือ10คนเอาผิดทาง
หน้าจอผมค้างอ่ะ
ยิงไปหนึ่งเอาตาย เฮ้ย โอ้โหแม่งเอ้ย
ต้องออกเข้าใหม่ไหมเนี่ย
พี่ส้มค้างว่ะตอนนี้พี่ส้มค้างไปแล้ว
อืม
เอ้ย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 โอ้โห
ถึงจะขั้นค้างไปแล้ว
ข้างๆก็มา ยิงหัวไม่ได้เลยกูนี่ เอ้ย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  เอ้ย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  เอ้ยเอ้ย ว้าว มาใครอยู่ข้างหน้าวะ มาแล้ว
สวัสดีครับ
เอื้อ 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 ไอ้ฟ้าไอ้ที่ฟ้ายิงกูหลายรอบมาก
ดีครับ ดีครับ
อืม อ้าว
สวัสดีครับ
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ย
ที่สองรอบนี้โอ้โหกูไม่ขึ้นที่หนึ่งเลย
แต่ดูนะตายเพราะอะไรแต่ดูนะ ตายเพราะอะไรตายเพราะอะไร
ตายเพราะมีดไอ้เหี้ย
ผม
เอ้ยสไลด์ชึบโอ้โห
ดาร์คอนสเลเยอร์เทือก
โคตรเท่
ปาดตูดไอ้
ผมค้างอ่ะตกอันดับเลยอ่ะ
โดนมีดมังกรปาดตูดไอ้
โดนมีดมาก่อนเอ้ยตอนแรกนึกว่ามีดลัมโบ้เอาไม่ใช่เหรอ
เข้าหลังกูไอ้สัส
ไอ้เหี้ยฟ้าโดนตุ๋ยหลัง
ฟ้า
ไอ้เหี้ย
ผมจะแทงคุณฟ้าทางข้างหลังนะคุณฟ้า ผมจะแทงให้มิดด้ามเลย
แทงให้บิดด้าโอ้โหไอ้เหี้ยกีชิบหาย
ไอ้สัตว์ จิ้มจิ้มอ่ะจิ้มจิ้ม
เข็มจิ้ม